เอามาถึงห้อยทุกคนครับ ถอนมันนะ ปีนี้เสียหลาย เน่าก็หลายครับดินก็แข็งจกก็บ่เข้าเอ้ย เบิ่งเน่าหมด คือสิบ่ได้ส่ำปีที่แล้วครับ ปีนี้ ปีเน่าหลายคือสิขาดหลายปีนี้ แม่นได้น้ำหยดนี่แหละปีที่แล้วได้6 ตันกว่าแล้ว ปีที่แล้วก็ดินแข็งจังซี่ได้น้ำจกเขาปีนี้จกบ่เข้า แต่ปีแล้วมีบ่ เอาหักอันนี้หัวน่ารักไง หัว ปีนี้ คือสิสู้ปีที่แล้วบ่ได้ครับปีนี้ มันเน่าหลายไหม ฝุ่นก็เน่า แต่ก็หัวมันใหญ่กว่าปีที่แล้วเลยเนาะ
อืม
เอามาเบิ่งทางข้างๆเลย ฮะ เดี๋ยวมาดูนี่เดี๋ยวพามาดูไอ้ อะไรนะ สโลแกน หัวเท่าแขนต้นเท่าขา <laughs> นี่ครับหัวเท่าแขนต้นเท่าขา
โอ้ขาโอ่งเลยเด้นี่
เมืองต้นตัว แม่ นี่ต้นนี่มันหักครึ่งต้นใหญ่ต้นม่อน
ต้นใหญ่แฮง
ต้นใหญ่คือว่าเบิ่งหัว
แต่หัวก็ใหญ่อยู่นั่น
หัวก็ใหญ่อยู่แต่มันสั่นดูขา
ขาโอ่งเลยอะเบิ่งอะโอ้
ดูเสียวหัวก็ใหญ่เนี่ย
<laughs> สมขาโอ่งเลยอะเอาเบิ่งอะ
แต่มันสั่น
อีฝั่งนี้นี่ต้นนี้นี่ใหญ่ต้นนี้ใหญ่
เออนี่
<laughs>
นี่ ทำนี่ แต่ อันนั้นนะ ขาดหัวมันบ่ยาว
อืม
อันนี้เป็นหัวใหญ่อยู่
ให้แค่อยู่
อยู่72โละแล้วโละพันแล้ว หัวใหญ่อยู่ แต่มัน ไม่สู้โรค มันเป็นโรคง่าย นี่แหละโจกออกอะไรบางหันผมมาทายอ่ะ มันเน่า เหลือไว้แค่นี้ หัวมันก็ได้อยู่ นี่ตัวนี้ต้นใหญ่ หัวมันโอเค
อืมหัวมันก็ใหญ่เด้ล่ะเบิ่งแล้ว
แต่มันสู้โรค บ่หุ่มมันจ้ะ <laughs> หัวต้องหัวคนเลย แต่มัน หัวดีอยู่แต่มันก็สั่น แต่มันสู้โรคนี่แหละ เลยไม่อยากเอาไว้ เก็บยาก หัวก็คันบ่เน่าก็หัวผ่านอยู่ดอกปีนี้ แต่มันก็เสียที่หม้องหัวมันเน่านี่แหละ แล้วก็ช่วงนี้เป็นโรคนึงไรแดงติดไปพูน เดี๋ยวมาเบิ่ง หมองนี้เป็นไรแดง ช่วงนี้เนี่ยเป็นไรแดง แถวนี้แล้ว เป็นช่วงนี้มันก็ เนี่ย หัวมันก็เป็นจั่งซี้เพราะมันเป็นโรค ดินแข็งมันนี่ยังเน่าอยู่ มันเป็นโรคหัวมันก็เลย เสียเลย เป็นโรค
หลายอยู่เด้ทั้งหมด
แม่น หลายครับ เป็นโรค ไรแดง เดี๋ยวจกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า 10 11 12 แถว สองแถวก็เอาไปแล้วสอง ก็เหลือ 10 เหลือ 10 แถว ปีแล้ว 11 แถว 3 ตัน 2 ปีนี้เบิ่งว่า 10 แถวเนาะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เหลือ 12 แล้วเบิ่งว่าสิได้ส่ำปีที่แล้วบ่ครับ แล้วตอนนี้เขาเก็บมันนะครับ หอบแล้ว ได้สามเหง้าเอง
แดดก็บักคักเลย
นี่ก็แดดฮ้อนครับ แดด นี่ หัวส่ำหัวคนเนาะ เอ้ย ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ แล้วถ้าชั่งมาชั่งมึง แล้วถ้าชั่งหน่อยมาชั่งมึง เอาลองชั่งมึง นี่ตาชั่ง <laughs> ตาชั่งใหญ่แฮง
มันสิล็อกสมันหรือตาชั่ง
บ่เน็ตสมัยเลยจ้ะ
ขึ้นเลย
เดี๋ยวจะมาเซิงชั่งเบิ่งเหง้านี่ นี่ของใช่มั้ง และ
หักซะเนาะ
อันนี้ได้ละ อ๋อ ยกเบิ่งจักกิโล มา 9 กิโลนะ 8 โลนะ
8 โลยังขึ้นหนัก
ตาชั่งกี่ตัว <laughs> 9 โล 8 โล 9 โล 8 โล บ่นิ่งบ่เถื่อดอกนะ 8 กิโล ชั่งนี้ หมู่แม่นเว้ย คือสิประมาณ 10 โลอะ
น่าจะ
ตาชั่งขี้กาก เราชั่งหัวใหญ่ๆ เบิ่งดะ เอาตัวนี้บ่ ก็หนักส่ำกันนี่ 13 14 โล อันนี้14 โล
<coughs> บ่น้อยแล้ว
มาไว้
น่ากลัว
มาถ่ายแต่สีอันนั้นให้ มาเดี๋ยว จะเอาตะทางห่างเนี่ยมาสร้างมึงครับ อันนั้นล่องไปแล้วได้14อันนั้นได้8 โลกว่า ตัวนั้นสิเป็นมันสโลแกนต้นเท่าขาหัวเท่าแขนเลย หัวยางสโลแกนมันพันนี่ มันบ่มีตัวใดสมบูรณ์เนาะ
นี่ตัวนี้หัวเดียวกันนี่ที่มันแตกออกนี่
กับตัวนี้นะ
แม่น
โอ้นี่มีครึ่งนึงนะ เดี๋ยวเขามาร่วมกัน
เฮ้ยังมันสิอยู่ฮัก
อ่ะครึ่งนึงนี่9 โล
แล้วเบิ่งอีกครึ่งนึง
แต่ตัวนี้บกได้หัก
โอ้ย
9 โล 9 โลครึ่ง อันนี้อีกครึ่งนึงมันนี่หัก ไม่หมอกกว่าว่ะ หัวเลย ตัวไหน
9 โล
9 9
18
18
หัวนี่18 โล
เรานี่18 โลขนาดมันบกครบแท้ นี่ขนาดมันขาดไป
ยกใส่กันปะ
นี่ครับ
ยกใส่กันนะ ยกใส่กันทั้งสองอัน
ไม่ใช่กัน
ไม่ได้แล้ว
รู้ดีกันนึง
ปัด
หายไป
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
หัวหนึ่ง
ปัดไปได้
ถ้าพี่ เบิ่งว่าสิได้สักปีที่แล้วบ่ครับปีนี้ หัวใหญ่กว่าแต่ก็เสียหลายกว่า บวกกับช่วงนี้เป็นโรคนำ นี่เป็นโรค เดี๋ยวแถวที่เป็นไล่แดงไงหัวมันสิ อยู่ประมาณใด เบิ่ง นี่
เน่า
เนา เป็นไล่แดง3 โล
4 โล
4 โล
3.9
หักหายไปหัวหนึ่งเน่า
ท่าใหญ่เขาด้วย
ไปมั้งง่ายป่ะตัวนี้
ใหญ่ดิ
แต่ก่อนนายกคนนะ ตอนนี้เอาขึ้นรถใกล้จะเต็มนะครับ ที่แรกคิดว่าแต่มันเสียเยอะเน่าเยอะว่าแต่มันจะไม่เต็มรถ ตอนนี้มันใกล้จะเต็มแล้ว มาดูว่ามันจะหมดหรือเปล่าทีนี้ หนักหรือเหนื่อย
ใส่เยอะ
มันก็เท่าเดิม เอาเลยมาเลย เต็มรถเรียบร้อย เต็มพอดีครับ เต็มพอดีเลย กำลังสวย